รายงานผลหลังจากการติดตั้ง จุดขั้ว จุดยึดขั้วแบตเตอรี่นะครับที่ลูกค้าแกะเปิดซ่อมเองแล้วก็ทำชิประบบไฟช็อตชำรุดนะครับไม่สามารถเปิดเครื่องชาร์จไฟเข้าได้นะครับก็ ตอนนี้ก็กลับมาชาร์จไฟเข้าที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแบตเตอรี่ของลูกค้าที่ซื้อมาเปลี่ยนเองอันนี้ขึ้นอยู่กับ สภาพตัวเครื่องของลูกค้าแล้วนะครับตรงนี้ก็กลับมาชาร์จไฟได้ตามปกตินะครับกินกระแสไฟชาร์จปกตินะครับเจ็ดสิบสอง สายชาร์จของลูกค้าเองเป็นสายเทียบนะครับนี่นะฮะ ก็ ชาร์จไฟได้ไหมก็ชาร์จได้นะครับนี่นะฮะแต่ว่า ถ้าไปชาร์จไฟมาเกินห้าโวลต์บอร์ดช็อต ก็จะกินนะก็จะมีอาการพลังงานหมดเร็วเหมือนเดิมนะครับซึ่งบอร์ดช็อตไม่มีที่ไหนซ่อมได้นะครับเซ็นเซอร์ heart rate ทำงานได้ตามปกติถอดสายชาร์จนะครับ นำไปจับ สัญญาณ จี พี เอส ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันรายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับปุ่มเลื่อนลง นะฮะเลื่อนขึ้นทำงานได้ตามปกติเซ็นเซอร์ heart rate ก็วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกติพร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับตรงนี้แบตเตอรี่ที่ลูกค้าซื้อมาเปลี่ยนเป็นแบตเตอรี่ ที่ไซส์ไม่ใช่ไซส์ ปกติของ Garmin Fenix ห้า เอ็กซ์ ไซส์นี้นะครับซึ่ง ของ อ่าพูดง่ายๆเป็นของ เทียบนะครับเทียบแต่คนละไซส์นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้านะครับอันนี้ผมก็ เชื่อมต่อสายชาร์จนะครับนี่นะกินกระแสไฟชาร์จ แต่ อ่า ก็ ขึ้น ขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกตินะครับในการเชื่อมต่อสายชาร์จของลูกค้านะครับนี่นะถอดสายชาร์จ เชื่อมต่อสายชาร์จก็ขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกติ ถอดให้ดูใหม่อีกครั้งนะครับนี่นะฮะเชื่อมต่อสายชาร์จ นี่นะฮะก็ขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกติ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้าก็ขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการนะครับสายชาร์จเทียบ ไม่มีระบบป้องกันเหมือนสายชาร์จแท้ก็อย่าไปชาร์จไฟ เกินห้าโวลต์นะครับก็ขอบคุณมากครับ